ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน ในค่ายทหาร กลางวันมีพลทหารเป็นพันชีวิต แต่กลางคืนอาจมีมากกว่านั้น คืนนี้ ผมจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องจากพลทหารคนหนึ่ง เรื่องที่เริ่มจากเวรยามธรรมดา แล้วจบลงด้วยชื่อที่ไม่อยู่ในบัญชีพลทหาร ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ฝึกความอดทน แต่เป็นที่ที่บางเสียงไม่ควรถูกได้ยิน ใครไม่เคยเป็นทหาร อาจไม่เข้าใจหรอกครับว่าความเงียบตอนตีสองมันเงียบยังไง ผมชื่อหมูครับ เป็นพลทหารผลัดหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้นเพิ่งจับใบแดงได้ไม่นาน และโดนส่งมาประจำการอยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ไม่ขอบอกชื่อค่ายนะครับ แต่เป็นค่ายที่คนแถวนั้นรู้กันดีว่า อยู่กลางป่า รอบค่ายมีแต่ต้นไม้รกทึบ แล้วก็แนวเขาสูงต่ำสลับไปมา กลางวันยังพอมีเสียงนกเสียงลิงบ้าง แต่กลางคืน เงียบสนิท จนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองเลยครับ วันแรกที่เข้าค่าย ทุกอย่างดูธรรมดา มีพี่ทหารเก่าๆมาต้อนรับ แซวเล่นบ้างตามประสา แต่ตอนเย็นหลังเลิกฝึก ผมกับเพื่อนๆถูกเรียกเข้าประชุมที่สนามรวมพล มีจ่าสิบเอกคนหนึ่งชื่อจ่ามือ เป็นหัวหน้าหมวดเวร เขาพูดเสียงนิ่งๆ แต่จริงจังมาก คืนนี้พวกมึงใครได้เวรยาม อย่าหลับ อย่าเดินเพ่นพ่าน และที่สำคัญ อย่าพูดกับใครถ้ามันเดินมาแล้วไม่เห็นหน้า ตอนนั้นทุกคนก็หัวเราะ คิดว่าแค่คำขู่ของทหารเก่า ผมเองก็เหมือนกัน ไม่ได้คิดอะไร เพราะในค่ายมีไฟอยู่แล้ว จะมีอะไรน่ากลัว แต่ผมจำได้ ตอนที่จ่ามือพูดจบ เขามองไปทางแนวต้นไม้ด้านหลังค่าย แล้วถอนหายใจเบาๆ เหมือนคนที่เคยเจออะไรมาก่อน